หน้า141ข้อที่23 3กำลังลบ2บวก3กำลังลบ1บวก3กำลัง2ส่วนด้วย4คูณ9ยกกำลัง0ลบ12คูณ4ยกกำลังลบ1ทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเอาเลขช่องมาบวกกันนี้ยังไม่ถูกนะครับการที่น้องจะเอาเลขช่องมาบวกกันคือมันต้องคูณกันอยู่ นะครับแต่ตรงนี้มันบวกกันอยู่หลักการทำข้อนี้เนี่ยคือต้องใช้คุณสมบัติ a กำลังลบ n a กำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n เพราะฉะนั้นนะครับ3กำลังลบ2จึงมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3ยกกำลัง2 3กำลังลบ1จึงมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3ยกกำลัง1 3กำลัง2จึงมีค่าเท่ากับ9ทำความเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ9ยกกำลัง0มีค่าเป็น1มันก็จะกลายเป็น4คูณ1ได้4ลบวงเล็บ12คูณเศษ1ส่วน4ทันนะครับ ทันนะครับ4กำลังลบ1เท่ากับเศษ1ส่วน4ไง แล้วเราก็ใช้แค่4ตัดเลย4 1 4 4 3 12ทำความเข้าใจนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน9บวกเศษ1ส่วน3บวก9แล้วส่วนด้วย4ลบด้วย3แต่4ลบด้วย3ได้อะไร4ลบ3ได้1ถ้าส่วนเป็น1เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับถูกไหม แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ยังมาทำตัวส่วนให้มันเท่ากัน โดยการหาคอรนอของตัวส่วน น้องๆครับ9กับ3คอรนอก็คือ9นั่นเอง โอเคนะครับก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน3คูณด้วย3ทั้งเศษส่วนเป็นเศษ3ส่วน9เลข9เฉยๆคือ9ส่วน1 9 3 27ถูกไหมครับ ต้องคูณด้วย9โทษที9 9เท่าไหร่ครับ81ส่วนอะไรส่วน9ส่วนยาวๆได้1 อันนี้เอามาบวกกัน1บวก3ได้อะไร4 4บวกกับ81ได้ เศษ85ส่วน9ส่วนหนึ่งนี้ต้องเขียนว่า ใช่ไหมส่วนหนึ่งต้องเขียนไหม ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบ99 81 85ตั้งลบด้วย81ในใจเหลือเศษ4ส่วนเหมือนเดิมคือ9คำตอบข้อนี้คือ9เศษ4ส่วน9นะครับ9เศษ4ส่วน9ช้อย1นะครับเดี๋ยวพี่จะกลับไปเฉลยข้อ10นะครับ ข้อ10เป็นไงบ้างข้อ10นาน อย่าเพิ่งไปกลัวโจทย์นะครับ เจอเสร็จบางคนบอกว่าโอ้ฉันคิดไม่ได้มันก็จะคิดไม่ได้ บอกว่าฉันต้องคิดให้ได้ ทุกข้อเลย ฉันต้องคิดให้ได้ทุกข้อ แล้วฉันก็คิด พร้อมครับข้อนี้ไม่ยากครับพี่สามารถตัดวงเล็บใหญ่ออกได้เลยนะครับเพราะภายนอกวงเล็บใหญ่ไม่มีเลขชี้กำลังอะไรสักหน่อย ไม่มี คุณสมบัติ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ได้ a กำลัง m คูณ n 2คูณด้วยลบ2ได้ลบ4ก็จะกลายเป็น3ยกกำลังลบ4คูณกับ3ยกกำลัง4บวก x น้องๆครับฐานเหมือนกันคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ซึ่งตอนเอามาบวกกันนั้นพี่ไม่จำเป็นต้องใส่วงเล็บ แต่ถ้าเป็นการเอามาลบกัน แต่ถ้าเป็นการเอาเลขชี้มาลบกัน พี่จะต้องใส่วงเล็บนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาแจกแจงเครื่องหมายลบเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น3ยกกำลังลบ4บวก4บวก x ลบ4บวก4หมดไปครับเหลือ3ยกกำลัง x คำตอบข้อนี้จึงตอบช้อย1ครับ3ยกกำลัง x ข้อที่11นะครับ5ยกกำลัง mn บวก n หารด้วย5ยกกำลัง mn บวก n คูณด้วย5ยกกำลัง 2m ส่วนด้วย5ยกกำลัง 2n เตรียมตัวนะครับข้อ11ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขช่างมาลบกัน ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขช่างมาลบกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ยกกำลังวงเล็บเปิด mn บวก n ลบด้วย mn บวก m แบบนี้ครับน้องๆแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เช่นกันนี่ ตรงนี้ทำไมพี่ต้องใส่ลบพี่บอกน้องแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดพี่จะเอาเลขช่างลบกันเนี่ยพี่สมควรจะต้องใส่ลบ เพราะว่าน้องเรียนแล้วในเรื่องพหุนามครับว่าถ้าเกิดหน้าวงเล็บใดมีเครื่องหมายลบตัดวงเล็บออกแล้วเดี๋ยวเครื่องหมายต้องเป็นตรงข้าม น้องเรียนตอนม.1 เทอม 2ฐานต้องแน่นนะ แบ่งเวลาให้ถูก นะครับแบ่งเวลาให้ถูกแล้วน้องจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับ โอเคเนาะกลายเป็น5ยกกำลัง 2m ลบ 2n ทำความเข้าใจครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง m n บวก n หน้าวงเล็บเป็นลบตัดวงเล็บออกลบ m n จากเดิมบวกเป็นลบ m นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่เด็กหลายคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ต้องจำให้แม่นหน้าวงเล็บใดเป็นลบตัดวงเล็บออกเครื่องหมายต้องเป็นตรงข้าม จากเดิมเป็น mn ก็ต้องเป็นลบ mn จากเดิมเป็นบวก m ก็ต้องเป็นลบ m ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ แล้วคูณด้วย5ยกกำลัง 2m ลบ 2n โอเคนะครับน้องๆ mn ลบ mn หมดไป n ลบ m กลายเป็น5ยกกำลัง n ลบ m คูณด้วย5ยกกำลัง 2m ลบ 2n น้องๆครับ แต่ ถ้าเกิดฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขช่างมาบวกกันน้องไม่จำเป็นต้องใส่วงเล็บเห็นไหมถ้าเกิดเอาเลขช่างมาบวกกันไม่จำเป็นต้องใส่วงเล็บแต่ถ้าเอามาลบกันใส่วงเล็บนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผิด โอเคนะครับ น้องบิ๊ก เตรียมตัวนะครับน้องบิ๊ก น้องครับเดี๋ยวโต๊ะมันหักนะครับ นะ เตรียมตัวนะครับ5ยกกำลัง n ลบ m บวก 2m ลบ 2n ทำความเข้าใจเร็ว คำตอบข้อนี้จึงตอบ5ยกกำลัง n ลบ 2n 1ลบ2ติดลบ1ต่อไปนะครับลบ m บวก 2m ลบ1บวก2ได้1ลบ1บวก2ได้1คำตอบข้อนี้จึงตอบ5ยกกำลังอะไรครับ m นี้ หน้า m ไม่เขียนคือ1ใช่ไหม 1m แล้วก็ตามด้วยหน้า n เป็นลบลบ n คำตอบข้อนี้คือ5ยกกำลัง m ลบ n ช้อย3ครับ ต่อไปอีกสัก2ข้อกันแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนโจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละบ้างนะครับ12กับ14ด้วยกัน2ข้อนี้ก่อนนะ โอเค บนกระดานจดให้ละเอียดนะครับ ข้อ12นะครับ ข้อ12 5ยกกำลังโทษทีครับ 5x ยกกำลัง2 z กำลังลบ3คูณด้วย 4 x กำลังลบ5 z กำลัง4เตรียมตัวนะครับน้องๆครับตรงนี้เนี่ยไม่เขียนเครื่องหมายคือคูณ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 มันคูณหมดเลย การคูณมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มและการสลับที่ พี่จึงขอเอา5ไปคูณ4ก่อน5คูณ4ได้ครับน้องครับ20 x กำลัง2คูณด้วย x กำลังลบ5 2บวกด้วยลบ5 2บวกด้วยลบ5ได้อะไรครับ2บวกด้วยลบ5ได้ลบ3เก่งมาก z กำลังลบ3คูณด้วย z กำลัง4ลบ3บวก4ได้ครับลบ3บวก4ได้1กลายเป็น z กำลัง1ทันนะครับ อยู่ข้างบนเลขช่างเป็นลบย้ายลงไปข้างล่างเลขช่างเป็นบวกครับคำตอบข้อนี้คือ 20z ส่วนด้วยอะไรครับ x กำลัง3คำตอบข้อนี้คือ 20z ส่วน x กำลัง3ช้อย4นะครับ ช้อย4นะครับอีกสักข้อหนึ่งครับข้อ14ก่อน ลองดูข้อ14นะครับ ลองคิดดู ข้อ14นี้เป็นแนวข้อสอบที่จะต้องเปลี่ยนฐานของเลขยกกำลังให้เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่า9 27 81แล้วก็3เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น ฐาน3ได้นะครับเลขยกกำลังที่มีฐานของเลขยกกำลังเป็น3ลองดูนะครับข้อนี้ให้เวลาสัก2นาที ลองคิดดูนะครับ ลองดูนะครับลองคิดก่อน ลองคิดดูนะครับพยายามจดให้ละเอียดเนาะ พยายามจดให้ละเอียดนะครับน้อง ตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อ ดีมากครับจดละเอียด เลข9นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น3ยกกำลัง2ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ส่วนด้วย3ยกกำลัง n ลบ1นะครับแล้วก็หารด้วย27นะครับ27ก็คือ3ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง n บวก1 ส่วนด้วย81ก็คือ3ยกกำลัง4นะครับทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ทำความเข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2คูณด้วย n ลบ1แล้วก็หารด้วย3ยกกำลัง n ลบ1หารนะครับ หลังจากนั้นนะครับหารด้วย3ยกกำลัง3คูณ n บวก1ส่วนด้วย3ยกกำลัง4คูณ n ลบ1นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฐานเหมือนกัน หารกันนะครับนำเลขชี้กำลังมาลบกัน นะครับนำเลขชี้มาลบกัน ฐานนะ น้องครับตัวแรกนะครับฐานเหมือนกันหารกันนำเลขช่องลบกันเป็น3ยกกำลัง2วงเล็บ n ลบ1ไปลบกับวงเล็บ n ลบ1แบบนี้ครับน้อง แล้วก็เครื่องหมายหารยังคงอยู่เหมือนเดิม เครื่องหมายหารยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขช่องลบกันเป็น3ยกกำลัง3วงเล็บเปิด n บวก1ลบ4 n ลบ1แบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการแจกแจงเลข2เข้าไป และวงเล็บเนี่ยเดี๋ยวเราจะกระจายเครื่องหมายลบเข้าไป โอเคนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2คูณ n ได้ 2n ลบ2ตรงนี้แหละครับ เรื่องการคูณเอกนามด้วยพหุนามเมื่อเทอมที่แล้วกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปเป็นลบ n บวก1หารด้วย3ยกกำลังตรงนี้นะแจกแจงเข้าไป กลายเป็นหารด้วย3ยกกำลัง แป๊บนึงนะครับ อันนี้จริงๆบรรทัดเดียวกันนะของพี่เดี๋ยว นะบรรทัดเดียวกันนะโทษทีนะ3ยกกำลัง 3n บวก3ลบ 4n บวก4โอเคนะครับ บรรทัดเดียวกันนะโทษทีตรงนี้เขียนไม่สวยเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง 2n ลบ n ได้ n แล้วก็ลบ2บวก1ได้ลบ1หารด้วย3ยกกำลัง 3n ลบ 4n ได้ลบ n 3บวก4ได้7เบรกแค่นี้ก่อนใกล้จบละใกล้จบละ พี่ขอต่อด้านซ้ายนะครับขอต่อด้านซ้ายสีแดงเนาะ ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขจะมาลบกัน มันก็จะกลายเป็น3ยกกำลังวงเล็บเปิด n ลบ1วงเล็บปิดลบด้วย วงเล็บเปิด ลบ n บวก7กลายเป็น3ยกกำลัง n ลบ1บวก n ลบ7คำตอบข้อนี้จึงเป็น3ยกกำลัง 2n ลบ8ใช้ไหน3ยกกำลัง 2n ลบ8ใช้ไหนครับ ใช้2เก่งมากครับ ใครไม่เข้าใจถามนะครับจดให้ละเอียดเนาะ จดให้ละเอียด